กับส่วนในข่าวชาวใต้ช่วงแกประเด็นนะครับเน้นย้ำถึงนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยที่เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้ใช้แอป ThaiID นะครับนะ
ไทยดีไทยดีครับ
ไทยดีขออภัยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเลยที่จะเกิดขึ้นหลายๆกิจกรรมครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านมนตราพรหมสิ้นกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมแกะประเด็นครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ครับผม
เมื่อที่เกริ่นไว้ท่านรองครับนโยบายกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับแอป ThaiD เนี่ยอยากให้ท่านเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งแอปนี้
ครับ
ครับเรื่องนี้นะครับเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
อืม
โดยกรมการปกครองนะครับซึ่งมีความต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของประเทศไทยไทยแลนด์ 4.0 นะครับ
ครับผม
ก็ได้พัฒนาระบบการยืนเขาเรียกว่าระบบการยืนยันตัวตนดิจิทัล
อืม
นะฮะแทนการใช้บัตรตัวจริงอะ
ครับ
ยืนยันตัวตน
ครับ
ผ่านระบบ ไทย ID เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันไทย
ครับอืม
ID นะครับ ซึ่ง มันจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องในหลายอย่างเดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ครับอืม
เราเปิดตัวมากระทรวงมหาดไทยเปิดตัวมาระยะหนึงแล้วนะฮะเปิดตัวมาระยะหนึงแล้วแต่ว่า พี่น้องประชาชนยังตื่นตัวน้อยยังน้อยอยู่
ยังเข้าไม่น้อย
ย
อืม
เนาะ
ังข้าวน้อยอยู่ก็มาช่วงนี้ก็ประมาณทั่วประเทศก็ประมาณสัก2
อืมครับ
ล้านคน
อืม
นะซึ่งถือว่าอย่างน้อยมากปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งการมาทุกจังหวัดว่า ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอเนี่ยต้องเชิงรุกให้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนในช่วงอาทิตย์ที่แล้วช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
ทุกอำเภอตื่นตัวมาท่านนายอำเภอลงไปทีมงานข้าราชการลงไปในพื้นที่ลงไปในตำบลในหมู่บ้านในโรงเรียน
อืม ครับ
เพื่อไป
อืม
สร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนแนะนำให้พี่น้องประชาชน
ครับ
เห็นถึงว่าประโยชน์ที่มันจะได้ขึ้นมาแต่แอปนี้แอป
อ
ThaiD เนี่ยครับว่ามันใช้ได้มั่งดีอย่างไรต่างๆเนี่ย
ืม ครับ อืม
ก็ อยากจะให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ครับ
ได้โหลดแอปไทย ID นะครับซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันว่ามันมีประโยชน์ได้มั่ง
อืม ครับ
ในหัวข้อกันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับได้ดาวน์โหลดกันทุกคนนะฮะมันจะสร้างความ
อืม อืม
สะดวกสบายความสะดวกให้พี่น้องมากมายเหลือเกินเดี๋ยวจะพูดไปในหัวข้อข้างหน้านะครับ
ครับ
ครับ ไปถึงการติดตั้งกันท่านครับการติดตั้งนี่มีความปลอดภัยของแอปเนี่ยเป็นปลื้มบ้างครับก็ไป
ส่วนการติดตั้งเนี่ยครับมันจะมีสองวิธีการสองทางทางแรกก็คือว่าท่านเดินไปที่ว่าการอำเภอเลยครับ เดินไปเลยไปพบ ปลัดอำเภอไปพบเจ้าหน้าที่ห้องทะเบียนแล้วบอกว่า
ครับ
ช่วยโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย
อืม
ID ให้ทักที
อืมอืม
นะครับเรื่องนี้ไอ้วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไม่คล่
ไม่คล่องนะครับอืม
องในการใช้โซเชียลนะครับ
ใช้มือถือใช้
ครับ
ไป
โซเชียล
ที่อำเภอเลยพาไปปลัดอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ห้องทะเบียนช่วยดาวน์โหลดให้ทีนะครับนี่วิธีแรก
อืม ครับ
วิธีสองก็คือดาวน์โหลดด้วยตนเอง
อืมอืม
ท่านก็ดาวน์โหลดไปก็ในระบบก็ดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นระบบ
ครับ
Android ระบบ iOS ก็แล้วแต่
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อท่าน ดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนี่ท่านต้องดูให้ดีว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ย
ครับ
ถูกผลิตขึ้นโดยสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองเท่านั้นนะครับผู้ผลิตถ้าหน่วยงานอื่นขึ้นเหมือนเป็นผู้ผลิตเจ้าของ
อืม อืม
เว็บเนี่ยก็ชื่อว่าปลอม
อืมอืมอืมปลอมเลยเออ
นะ แล้วก็ยืนยันว่าระบบนี้เนี่ยเราใช้กระทรวงมหาดไทยใช้ระบบเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับถ้าท่านเข้าไปแล้วนี่รับประกันความปลอดภัย
อืม
100% นะครับ 100% สองวิธีนะครับ
อื ม
ครับ
ทีนี้พอเราโหลดพอเราได้สมัครเรียบร้อยแล้วเวลาเราไปไหนเราไปติดต่อราชการอะไรเป็นเราสามารถจะใช้
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ครับ
เปิดแอปนี้เลยไม่ต้องพกบัตรประชาชนไปเลยอื
ใช่ครับ คือ
ม
อย่างนี้ครับคือ
ประโยชน์มัน
การบริการอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อแอปนี้นะมันจะเป็นการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับหน่วยราชการหลายๆหน่วยขณะนี้แต่ว่าเดี๋ยวกระทรวงมหาดไทยมีเนี่ยนโยบายว่าต่อไปจะให้ทุกหน่วยราชการเนี่ย
อืม อืม
หรือว่าภาคเอกชนก็แล้วแต่เนี่ยรองรับแอปนี้ทั้งหมด
ครับ
ทุกหน่วยงานนะครับแต่ว่าขณะนี้อาจจะยังไม่ครอบคลุมนะครับเป็นการเชื่อมโยงระบบ
อืม ครับ
การทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐทั้งหมด
อืม
นะครับควายทะเบียนท่านในข้อมูลควายทะเบียนมีได้มั้ง
อืม
ทุกเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงานนะครับ
ครับ
ยืนยันแทนบัตรประชาชนตัวจริงนะท่าน
อืม
ตอบท่านเคยลืมบ่อยๆว่าเวลาออกไปไหนเนี่ยลืมบัตรแต่เดี๋ยวนี้แต่โทรศัพท์มือถือนี่คนไม่ค่อยลืม
อืม ครับครับ อืมไม่
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นในโทรศัพท์มือถือจะมีถ้ามีท่านโหลดแอปนี่แหละจะมีหมด
ค่อยลืมอ่า ครับ อืม
สามารถยืนยันกับทุกส่วนราชการได้หมดนะครับได้ทันทีนะครับเป็นการ
อืม
สร้างความสะดวกกับพี่น้องไม่ต้องพกบัตรประชาชนต่างๆไม่ว่าจะลืมต่างๆก็ตามนะครับ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างว่าถ้าเมื่อก่อนเราไปทำธุรกรรมเนี่ยไปทำที่อำเภออะไรเราต้องถ่ายเอกสารไปทะเบียน
ใช้
อืม
บ้านบัตรประชาชน
ครับ
ครับ
ถ่ายเอกสารนะลั่งไปกันมาที่เซ็นนู้นสำเนาเดี๋ยวนี้
ครับอืม no paper ไม่ต้องเลยอืม
เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องอะไรว่า paper นะครับท่านเปิดแอปนี้แล้วก็โชว์เลย
อ่า
ครับผม
อืม
หน่วยงานที่รองรับที่ผมยกตัวอย่างให้เลยนะครับ
ครับ
ในนี้มันจะแสดงตัวบัตรทางด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ไปใช้
อืม
อืม
ท่านไปขึ้นเครื่องบินนะฮะไปถึงเปิดแอปนี้แล้วครับเอาบัตรแสดงเขา
ครับ อืมอืม อืม
สำหรับดาวน์โหลดสำหรับเขาเรียกว่าเช็คอิน
เช็คอินเข้าไปเลยนะครับ
เช็คอินเช็คอิน
เข้าไปเลยนะครับ
ครับ
อืม
ไป กงสุล
ครับ
สถานบริการกงสุล ทำหนังสือเดินทางอะไรต่างๆนี่ใช้ได้หมดบัตรนะครับไปเสียภาษี นะครับ ตรวจสอบระบบค่ารถยนต์ต่างๆนะครับ
อืม
รวมถึง สามารถ ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้
อืมไม่
อ๋อ
นะฮะ
ต้องพกบัตรประชาชนไป
เออไม่ต้อง
ไม่ต้องไปใช้ตัวทับอันนี้ได้เลยครับอันนี้คือประโยชน์ของเขานะครับ
นะครับได้นะครับอืม
แล้วก็ยังมีประโยชน์ด้านอื่นเช่นแสดงทะเบียนบ้านในแอปนี้จะมีทะเบียนบ้าน
ครับอืม
อ๋อ
จะมีหมดเลยในทะเบียนบ้านก็ต้องเหลือเท่าไรมีคน
ครับอืม
ในบ้านเท่าไรนะครับ ประโยชน์ถ้าท่านสามารถจ่ายแอปนี้เนี่ย ในการที่จะ ย้ายเข้าย้ายออกได้ย้ายปลายทางได้ด้วย
อืม
ท่านไม่ต้องไปอำเภอ
ครับ
เข้าแอปนี้เลยย้ายตอนนี้จะย้ายปลายทางได้จะย้ายเข้าในแอปนี้เลยไม่ต้องไปอำเภอแล้วครับ
อื ม
การ แสดงความข้อมูลของบุคคลเช่น ท่าน ได้ ฉีดวัคซีนมาแล้วกี่เข็มอะไรแบบนี้ข้อมูลแบบนี้ข้อมูล
อื ม อืม
ทรัพย์สินของท่านมีอะไรบ้างนะครับดูในนี้ได้เลยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับท่านประกอบอาชีพได้เนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะใช้ แอปนี้สแกนกับหน่วยงานต่างๆได้นะครับหน่วยงานต่างๆสแกนแล้วก็ไปข้อดูข้อมูลของหน่วยงานต่างๆได้โดยใช้
ครับ อืม อืม
สแกน QR code ผ่านแอปนี้
ครับ
นะครับ
อืมใช่
อันนี้คือประโยชน์ของ
ครับ
นะซึ่งต่อไปเนี่ย จะพัฒนาขึ้นอีกในเรื่องระบบการทะเบียนทุกเรื่อง จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดขณะนี้อาจจะยังไม่ครบทุกรายการดีนะครับแต่ว่าก็มากันแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าจะพัฒนาทุกระบบของการทะเบียนทั้งหมดเลยต่อไปเนี่ยจะอยู่ในเครื่องนี้ทั้งหมดจะสร้างความอำนวยความสะดวกท่านไม่ต้องไปเรื่องไปที่อำเภอ
อืม อืม ครับ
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 ต่างๆนะครับ
อ่า
ตอนนี้แค่มีแน่ๆก็คือบัตรประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน
อ่า
ครับนี่แล้วนี่แล้ว
พร้อมทะเบียนบ้านนะครับก็คือ ThaiD ทั้ง
อ่าครับ
Android แล้วก็ App Store นะครับทาง
ครับพิธีกรลดหรือยังอ่ะ
โลดแล้วครับเนี่ย
Apple
ลดแล้ว
หนังโลดอยู่มาเดียวครับเนี่ย
ผมรู้แล้ว
เนี่ยไทย
ต้อง
ผมหลอกเปิดแล้ว
ดีนะครับไทยดีไทยดีไทย
ต้อง
จะมี
ดีเนี่ยกล้ามาแล้ว
ใช้สแกนใบหน้าอะไรต่างๆนะครับ
ครับมันจะมี เมนูเอกสารต่างๆมีดูได้หมด
ครับ
อืมครับ
นะครับแต่ไม่ต้องไปเดี๋ยวคนหน้าอยู่
อืม
ไทยดีนะครับ THAID
ดีมากเลย อ่ะ ไป
นะครับ
ไปเรื่องอีกเรื่องกับพี่บาวุเดี๋ยวเวลายังไม่ทันนะครับเรามีโครงการสำคัญคือแซงนำใจไทยทางชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่9แล้วเป้าหมายของโครงการนี้เป็นมาพันธุ์ครับท่านครับ
ครับ
คือเรื่องนี้นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะดูคณะแพทยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ ไม่ใช่คณะแพทยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ พยาบาลนะครับ
ครับ
ครับ
ศูนย์โดยศูนย์
อืม
โรค หลอดเลือดของสมองของศิริราชเนี่ย
อืม
ได้ตระหนักถึง โรครายเกี่ยวกับคนไทยนะครับซึ่งเกี่ยวกับ
ครับ อืม
โรค เลือดสมองเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีคนป่วยประมาณ2% เนี่ยครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อืม
ครับครับ
นะฮะโรคนี้เกิดขึ้นแล้วน่ากลัวนะครับใน
ครับ
อืม
100 คนถ้าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยถ้าเขารักษานะ จะเสียชีวิตประมาณ5 คนนั้น
อื
อืม
นะครับใน100 คน
ม ครับ
ถ้าเป็นแล้วนะเขารับการรักษานะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ใน100 คนเนี่ยเสียชีวิต 5พิการ 70 นะพิการ70นะครับ
อืม อืม นะครับเป็นอัมพาตได้ประเด็นนะครับอืม
แล้วก็ 80% ที่ออกมาเนี่ยรักษามาแล้วเนี่ยความจำเสื่อม ฉะนั้นเป็นโรคที่น่ากลัวมากก็เลยตระหนักทาง
อืม
กระทรวงสาธารณสุขนี่ก็เลยคิดว่า
ครับ
ต้องเล่นเชิงรุกแล้วแหละ
ครับ
ต้องเชิงรุกแล้วว่าต้องทำอย่างไรให้พี่น้องได้
ครับ อืมออกกำลังกาย
สร้างการรับรู้ความอันตราย
ครับ
การที่จะป้องกันมันเนี่ยควรจะทำอย่างไรก็เกิดการรณรงค์ก็เลยทำเป็นโครงการนี้ขึ้น
อืม อืม
ครับเป็นโครงการ เดิ
อืม
นวิ่งปั้นเนี่ยครับ
ครับจะเดินก็ได้จะวิ่งก็ได้จะปั้น
ครับ
ปั้นก็ได้ครับป้องกันอัมพาต
ก็ได้นะครับอืม
ครับ
นะซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลักๆนี่สี่กิจกรรม
ครับ
นะกิจกรรมแรกก็คือการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินี
อืม ครับ ครับ
นะครับที่ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการ รักษาสุขภาพและออกกำลังกายซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ครับ
24 ถึง 29 ตุ ลานะครับ
24 29นะครับอืม
แล้วก็กิจกรรมให้ความรู้ เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยครับ
ครับ
จะจัดขึ้นในวันที่ 24 ถึง 29 เหมือนกัน
ครับ
สองกิจกรรมนี้ กำหนดวันไว้แล้วแต่ว่าสถานที่ กำลังจะดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งว่าควรจะจัดที่ไหนที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน
อืมอืม ครับ อืมยังมีเวลาครับ
ครับส่วนกิจกรรมที่สร้างก็คือกิจกรรมเดินวิ่งปั้นเนี่ยฮะ
ครับ
เราจะจัดขึ้นในวันที่ 29 ตุลานะครับ
อืม ครับ
อืม
ที่บึงกุนทะเล
อ๋อ
ครับ
นะครับบึงกุนทะเล
เรียบร้อยแล้ว
รับสมัครหรือยังครับตอนนี้
ครับ ขณะนี้รับสมัครไปแล้วตั้งแต่วันที่29 แต่ว่าจะรับ29
อืม
พฤษภาคมที่ผ่านมานะ
ครับ
เรื่องวันแรกแล้วก็จะสมัครไปจนถึงวันที่31 กรกฎาคม
อื
นะครับ31 กรกฎาคม
ม
นะครับแล้วก็ การ
ทางเดินทางวิ่งทางปั้นก็ได้
ครับไปสมัครส่งวิธีการที่จะสมัครนะครับ
นะครับ
ส่งวิธีการคือสมัครออนไลน์สมัครออนไลน์
อืม
ผ่านระบบไทยรัน นะครับผ่านระบบไทยรัน
ครับ
ผู้สมัครทำการสมัครเอง
อืม
เสียค่าเสี่ยงต่างเองนะครับ
ครับ
ส่วนสมัครแล้วจะได้รับเสื้อเนี่ยท่านจะรับซื้อใจเขาส่งมาที่บ้านก็ได้ถ้าท่านสมัครทางไปรษณีย์
อืม
ทางออนไลน์
ออนไลน์ครับ
นะฮะให้เขาส่งเสื้อมาที่บ้านก็ได้
อืม
ครับ
60 บาทค่าส่งบวกเข้าไป
อืมอืม
นะครับ หรือท่านจะเลือกให้เขาส่งไม่ท่านจะเลือกไปรับที่สำนักงานสาธารณสุขก็ได้
อ๋อได้ครับ
นะครับหรือไม่ต้องบวก60 บาท
ไม่บวก60
อันนี้สมัครทางออนไลน์
ครับ
ครับ
กับซองสมัครโดยตนเองไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อืม ครับ
ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ไปที่ สาธารณสุขอำเภอ
อืม
นะครับท่านก็ไปกรอกข้อมูลสมัครนะครับแล้วก็ค่าสมัครนี่ทั้งหมด360
ครับ
บาท
อืม
จะมีเสื้อให้1 ตัว
อืมถูกนะครับ
ครับ
ถูกถูก
ทุก 1ตัวครับคือเราต้องการให้คน มามีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับให้ได้สร้างความรับรู้สร้างการรับรู้
อืม อื ม
นะครับหรือไปสอบถามรายละเอียดติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ถูกนะครับ
อืมยังมีเวลา29 ตุลานะครับอืม
ยังมี ไม่ครับถึง31 กรกฎาคมสมัคร
อ๋อสมัคร31
ยังพอมีเวลานะครับ
อ่าครับ
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้เวลาเราก็น้อยครับตอนนี้ครับ <laughs> ไปกันเรื่องไกลเดือดออกตะกี้หนึ่งเตือนน้ำคนนี้ครับ
ครับ เออ
ครับถูกหน้าแล้วครับไม่ว่าหน้าร้อนหน้าแรงหน้าฝนโรคมากับพร้อมกันอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่เมื่อหน้าฝนเหมือนกันหน้าฝนเนี่ยแต่ก็จะรู้เลยว่า
อืม ครับ อืมอืม อืม
มันจะมียุงลายมาก
ครับ
ยุงลายนี่เป็นสาเหตุเป็นพาหนะของไข้เลือดออกนะฮะของไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือว่า ท่านต้อง กำจัดยุงให้ได้โดยวิธีการให้ท่านรู้อยู่แล้วมากับน้ำนะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ท่านก็ต้อง ย้ายมีน้ำข้างไรแบบนี้นะครับใช้ระบบ
ครับอืม
ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไปดูกันนะครับเขาเรียกว่ามาตรการสามเก็บ
ครับ อืม
ป้องกันสามโรคเก็บก็คือได้บ้างอะเก็บบ้านให้สะอาด
ครับ ครับ
ย้ายมีมุมอับย้ายมีนู่เก็บขยะที่เป็นเปียกอะไรต่างๆมันก็เป็นดีมาของยุงลายเหมือนกันเก็บน้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นที่บอกอยู่นั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นน้ำข้างน้ำได้ท่านทำกำจัดได้หมดนะครับเราก็ได้จะได้ปลอดภัยแล้วก็เราวัดระวัง
เออครับ ครับ อืม อื ม อืม
ในการตัวเองนะครับใช้
เก็บตัว
ยากันยุงท่ามั่งนอนนะกางมุงมั่งแล้วยุงหมาก็ได้แบบนี้
<laughs> เก็บตัวอย่าให้ยุงครบเออ
ครับ ยุงครบเนี่ยอันตราย
ครับอืม
นะครับมันจะป้องเนี่ยทำซ้ำเก็บนี่ป้องกันซ้ำโรคมีโรคได้มากครับ โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลายอันนี้ครับป้องกันได้หมดถ้าเราทำพนีได้นะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญอีกอย่างก็คืออยากจะเตือนว่า
ครับ
ถ้าพี่น้องรู้สึกไม่สบายตัวหรือคิดว่าเป็นไข้เลือดออกเนี่ย หลีกเลี่ยงการซื้อยากินเอง
อื
อืม
ม
หมอว่า ให้หลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าบางยาบางกลุ่มเนี่ยมันจะไปทำให้โรคนี้รุนแรงขึ้น
ครับ ครับเดี๋ยวเป็นกลุ่มแอสไพรินเลยวันนี้
อ๋อ
ครับแต่ว่า
นะครับ
ถ้าจำเป็นจริงๆให้กินได้เฉพาะ พาราเซตามอลนะครับยาอื่นกลุ่มอื่นอย่าไปใช้
อืมครับ
ครับ
อืม
ไปพบแพทย์โดยเร็วนะครับ
ครับผม
ให้หลีกเลี่ยงนี่คือข้อควรระวังในเรื่องของโรคยุงลายครับ
อืม
โรคไข้เลือดออก
ครับ
เรื่องของ Unseen New Chapter ครับท่านรองครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนี่ครับ
ประเทศวันททท.นะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยจัดโครงการ
ครับ
Unseen New Chapter
อืม
สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ซึ่งไม่เคยเปิดตัวมาก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
จะสร้างขึ้นตั้ง77จังหวัดแต่ละจังหวัดก็คัดเลือกมาให้ไปชิงประชาชนทั่วประเทศ
อืม ครับ
ได้โหวตกันว่าให้เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับทาง 77จังหวัด
อืม
ของเราสุราษฎร์เนี่ย ของอำเภอพนมส่งอุทยานธรรม
ครับ
เข้า นาในหลวง
เข้านาในหลวงครับอ่า
ของอำเภอพนมนะครับอันนี้ส่งเข้ารวมโหวตด้วยนะพี่น้องประชาชนก็รวมกันโหวตนะครับท่าน
ครับ อืม
ท่องเที่ยวที่ไหนรวมกันโหวตอย่างเลวนี่จะทำให้เป็นกลายมีที่ท่องเที่ยวไม่77แห่งทั่วประเทศ
ครับอืม
แล้วท่านยังมีสิทธิ์นะครับ ท่านยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัล
อ่าครับผม
<coughs> ขอโทษครับ
ครับ
อืม
นะครับท่านโหวตก็เลยจะได้สิทธิ์ในการลุ้นรางวั
อืม
ลมาร์ครางวัลมูลค่าเป็นล้านนะครับ
เป็นลานครับอืม
อืม
มี Apple iPad
อืม
มีตัวเครื่องโดยสารไปกิบไปตัวโดยสารเครื่องบินไปกลับภายในประเทศ
ครับ ครับ
บัตรกำนัลใช้บริการโรงแรมที่พักร้านอาหารบัตรเติมน้ำมันเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญพี่น้องรวมกันโหวต
อืม ครับครับ
อืม
นะครับรวมกันโหวตท่านชอบที่ไหนแต่ว่าควักตัวไปกัน
เป็นมุดไม้ไหมนะครับเออถ้ารองเคยไปยังครับเข้านาในหลวง
นะครับ โหวตใหม่ไม่โหวตใหม่ไม่ผมมอง ไม่ยากบอกเลยไม่เคยไปครับ
<laughs> สวยครับสวย
ด้วย
ไปที่ www นะครับ
อืม
unseennewchapter.com นะครับหรือไปติดตามได้ที่เพจของ Facebook ของททท.
อ่า
หรือไปติดตามเพจ
อ่า
PR ของสุราษฎร์สำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับอืมบอกเก้เคยไปยัง
ในนั้นจะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วอืม
มีรายละเอียดทั้งหมดนะครับรวมกันโหวตครับ
เนี่ย
อืมผมยังไม่เคยไปเมื่อนะ
รวมกันโหวต ครับ
ขึ้นมาได้สักสองยอดนี่ก็เก่งนะ
ผมข้าไม่ดีเลยแต่ขึ้นไม่รอดแหละ
<laughs> ครับ
เออนะครับนี่ต้องขึ้นเนี่ยต้องไปสัมผัสวันนี้อะไรก็ต้องขึ้นไปด้วย
ครับอืม
ครับ
ก็ช่วยกันโหวตนะครับ
สวยงาม
รถ
ไอ้สุราษฎร์ธานี
ครับ
โหวตลุ้นรางวัลนะครับ
ครับผมเอาสุดท้ายกับท่านครับแต่ว่ามีข่าวเยอะแก่สุราษฎร์เรื่องแพ็กเกจทัวร์อะไรเขาเรียกทัวร์ทิปนะคือทัวร์แต่ไม่ได้ไปจริง
อืม ครับ
ครับ
แต่เกิดขึ้นที่บ้านเราเนี่ย
ใช่
อ่า
คือ
อืม
ก็อยากฝากเตือนนะพี่น้องนะข้าวเกิดขึ้นบ่อยเรื่องวันนี้นะครับข้าวเกิดขึ้นบ่อยว่า
อืม
เราชอบไปฟังโฆษณาตามโซเชียลต่างๆแล้วเห็นว่า
อ่า
อืม
มันดีมันทุกของดีของทุกมีน้อยพี่น้อง
อืม
นะครับประมาณนั้นต้องรู้ก่อนยิงบางรายนี่โฆษณาปีว่ามีได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการเช่นททท.
อื
อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีข้ออ้างว่าทางราชการไปสนับสนุนหรือมีส่วนร่วมในการจัดนี่ท่านต้องสอบถาม
ม
อืม
อืม
ส่วนราชการนั้นๆนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ต้องเสียตังค์เปล่านะครับ
อื
อืม
ม
ก็สุราษฎร์เนี่ย ต้องทำวันที่ผ่านมาเกิดวันที่2นะครับวันที่2เนี่ยก็มีกรุ๊ปแรกนะก่อนนะกรุ๊ปแรกเนี่ย ซื้อตัวแล้วถึงเวลาแล้วเลยเวลาแล้วไม่ได้ไป
อืม อืม
อืม
ไม่มีนั่นถั่วทิพย์
ตัวสิบ
กลุ่มแรกนี้ก็มาพบเจ้าหน้าที่แล้ว
อืม ครับ
ประมาณสัก100 คนนะ
โอ
ครับโอ้
้
กลุ่มแรกนี่ที่ถึงเวลาแล้วไม่ได้ไปนะประมาณ
เป็นร้อยเลยเนอะ
อืม
เป็นร้อยคนกับ 100 กว่าคน2
อ๋ออ๋อ
ล้านกว่าบาท
อื
อ๋ออ๋ออ๋อ
กลุ่มแรก
ม
กับกลุ่มที่สอง ซื้อแล้ว ซื้อแพ็กเกจแล้วไปยุโรปหลายประเทศแล้ว
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาเดินทาง
อืม
แต่ยับวาบแล้วยับกลัวแล้ว
<laughs>
อืมอืม
ครับ
ไม่อยากไปแล้วมาพบเจ้าแล้วเอาตามคือดีว่าพอกูทุกรอบเหมือนกัน
เดี๋ยวตังคืน อืม
ครับ
แต่เวลายังไม่ถึงทีนะครับกลุ่มนี้ก็กลุ่มใหญ่นี้ก็กลุ่มที่สองนี่ก็ รวมกันแล้วก็40 ล้าน
โอ
อืม
มูลค่าที่ล้าน200
้
กว่าคน
โห
แต่ว่ายังดำเนินคดีไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาใช่ไหมครับ
ไม่กับคดีแรกทำ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยบริษัทครับ
อืม
อ่าก็เห็นแล้วบทท่านนี้ไม่ใช้แล้วแหละ
คือแค่เลย
ไม่ใช่แล้ว
อ่าไม่ใช้
ใช่ใช่
อ่า
แล้ว
ซึ่งก็ขณะนี้เนี่ยทางท่าน ผู้ว่าก็มอบให้ท่านรองบันดาลท่าน
ครับ
ครับ
รองผู้ว่าท่านบันดาลกับทางตำรวจกับทางทททเนี่ยได้ดำเนินการ
ครับ
ซึ่งจนข้อมูลจนถึงเมื่อวานเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้แล้วนะ
อืม
อืม
6 รายแล้วนะครับ 6 รายแล้ว
อืม
อืม
6 รายก็มีทาง กรรมการผู้จัดการผู้ถือหุ้นไหนหน้าต่างๆนะครับเนี่ยอัน
ครับ
อืม
นี้ก็ โดยตั้งข้อหากันฉ้อโกงพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์มาถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าท่านเคย นะครับรู้ท่านอยู่ในกลุ่มนี้หรือว่าท่านเคยซื้อเคยโดนลอกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ให้ท่านได้ไปแจ้งความ ไปที่สถานีตำรวจทางหลวงการท่องเที่ยวสถานีตำรวจ
ครับ
อืม
ท่องเที่ยวหรือว่าไปที่ ตำรวจภูธรเมืองก็ได้ครับท่านไปแจ้งความเพื่อจะได้ขยายผลจับให้หมดนะครับคนที่รวมกันฉ้อโกงพี่น้องประชาชนครับ
อืม อืม อืม
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม วันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับตรงบอลไล่ประเด็นเลยนะครับขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับท่านมนตราพรหมสิ้นที่ให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับท่านรองครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณครับ